ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง BreeS Channel นะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นะครับผมอ่ะโอเคนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับผม GM แจกยกเซิร์ฟนะครับตามปกที่พี่ขึ้นเลยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ยัง ไม่รู้นะครับสำหรับคนที่เข้ามา
Chegou a hora,
ใหม่นะครับยังไม่ได้รับกดรับของฟรีนะครับคลิปนี้พี่จะมาสอนรับของฟรีเลยแล้วก็มีกิจกรรมใหม่ๆมากมายเลยนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับพี่มีแจกเพชรกันด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์
solta o som.
UID คอมเมนต์ชื่อเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวพี่พามาดูกิจกรรมรับของฟรีกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราเข้ามาที่ นี่เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรมก่อนจะรับกันนะครับว่ามันคือกิจกรรมอะไรถึงได้รับฟรีนะครับผมก็ เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับที่ GM เนี่ยโพสต์ก่อนการแข่งขันแล้วนะครับผมอ่ะก็คือนะครับผมถ้าครบ เท่าไหร่วะ <laughs> 100,000หรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงเข้าดูในนี้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นี่นะครับผมก็คือนะครับ100,000คนดูรับเป็นนี่เลยนะครับคูปอง Diamond Royale แล้วก็คูปองแลกเปลี่ยนปืนอย่างละ1ใบนะครับผมจะแจกในกล่องข้อความนั่นเองนะครับแล้วก็ 150,000 คนดูนะครับรับเป็น ท่าทางนะครับแล้วก็ 200,000 คนดูรับเป็น หินแปลงร่างนะครับ 250,000เนี่ยรับเป็นSummer Set E-Lock นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือ 300,000 คนดูก็คือเป็น skin ปืนนะครับผมการ skin นะครับ M4A1 นั่นเองนะครับผมก็แลเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคนดูเนี่ย <laughs> มีถึงแสนเองนะครับก็ได้รับเป็นรางวัลแรกนะครับผมเดี๋ยวพี่พาไปกดรับกันเลยดีกว่านะครับผมก็อยู่ในตรงนี้ข้อความตรงนี้เลยกดเข้าไปเลยนะครับผมนี่ก็จะมีอันเดียวเลยนะครับแจกดูไลฟ์โปรลีก 100,000 วิวนะครับผมนี่เลยระยะเวลาเนี่ยคือ15วันนะครับถ้าใครยังไม่กดรับภายใน15วันก็คือจะหายไปนะครับจะหายไปนะครับก็คือรายละเอียดเนี่ยก็คือนะครับผมแจกดูไลฟ์สดโปรลีกนะครับผม 100,000 วิวนะครับตอนนี้ Free Fire Pro League ซีซั่น3นะครับผมกำลังเดือดแจกดูไปก่อนกับรางวัล ดูพร้อมกัน 100,000 วิวนะครับผมก็สำหรับใครอยากดูไลฟ์สดนะครับก็มีในเพจด้วยนะครับในเพจ Garena Free Fire เนี่ยตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่นะครับก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าจบยังนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพี่กดรับก่อนละกันนะครับผมกดรับไปเลยนะครับปึ๊บนี่เลยก็ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผม2อัน <laughs> โคตรเยอะเลย GM <laughs> แต่ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับของฟรีใครๆก็อยากได้นะครับก็กราบขอบคุณ GM ด้วยนะครับผมเนาะก็ของฟรีก็ดีแล้วนะครับ ที่เขามาแจกให้นะครับผมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูใหม่นะครับในส่วน
Chegou a hora, solta o som.
โปรลีกนะครับผมโปรลีกเนี่ยก็คือ3ทีมนะครับที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยนะครับได้ไปแข่งขันในรายการ Free Fire Continental อะไร เอเชียซีรีส์นะครับ ก็คือมี 3 ทีมก็คือ e v o n นะครับผมKOG นะครับแล้วก็ EXP นะครับผมโอ้โหมีทีมแบบดังๆเลยนะครับผมแล้วก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับ 3 ทีมนี้นะครับได้ไปแข่ง อะไรวะ <laughs> ไปแข่งรายการนี้นะครับนี่นะครับผมนะนะครับในวันที่ 22 ถึง 29 พฤศจิกายนนะครับผมแล้วก็ อย่าลืมนะครับร่วมใจแล้ว <laughs> ร่วมใจนะครับผมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูกิจกรรม
Chegou a hora,
อื่นๆดีกว่านะว่ามีอะไรกันบ้างที่ของฟรีเนาะว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพี่มีแจกโค้ด
solta o som.
ของฟรีให้นะครับแจกโค้ดยกเซิร์ฟให้นะครับผมก็ลองดูให้จบนะครับดูให้จบนะ <laughs> โอเคกดเข้าไปที่ร้านค้าก่อนมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรเนี่ยที่เข้ามาใหม่อันนึงที่เข้ามาเมื่อคืนนะน่าจะเมื่อคืนนะครับผมก็จะเป็นในส่วน Lucky Royale นะครับตู้สุ่ม Lucky Royale แล้วเป็นตัวละครตัวนี้เลยโอ้โหโคตรเท่นะครับผมนะก็กดเข้าไปดูของรางวัลนะตัวอื่นพี่ก็มีหมดแล้วนะครับผมตัวนี้ก็จะมาใหม่เนาะนี่เลยมาใหม่โคตรเท่นะครับบอกเลยโคตรเท่นะครับผมก็ใช้เพชรในการหมุนนะครับ1ครั้ง30นะครับ10ครั้งบวก1ครั้งเป็น11ครั้ง300เพชรนั่นเองนะครับก็ถือว่า สุดเลยทีเดียวนะสำหรับใครอยากได้ตัวละครตัวนี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูในตู้สุ่ม Lucky Royale ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนอื่นเป็นกิจกรรมเก่าแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมของฟรีหรือว่าอะไรต่างๆพี่จะมาอัปเดตให้นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะใครที่ ยังนะครับอยากได้ชุดเอซุสอยู่แบบ เทพๆแลๆแบบพี่ IUK เลยนะครับอย่าลืมนะครับดูลิงก์ข้างล่างเลยนะครับดูลิงก์ข้างล่างพี่ลงไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับได้จริงออกง่ายออกไวนะครับลองไปสุ่มดูนะครับลองไปสุ่มดูนะครับผมเนาะ โอเคนะ ครับผมเดี๋ยวพี่พาไปแจกโค้ดเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ
Chegou a hora.
โอเคก็กดเข้ามาที่แรก item code นะครับเป็นโค้ด Shatter กันบล็อกเลยนะครับผมโค้ด Shatter กันบล็อกเลยเนาะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับก็หมดเขตเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่หรือว่ายังไม่ได้ใส่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะใส่ตามพี่ได้เลยนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็นโค้ด 794Z นะครับ QR5U นะครับ UZ2U นะครับ JEDR นะครับเป็นโค้ดนี้เลยใส่ได้ยกเซิร์ฟนะพี่ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับผมแต่งตัวแล้วก็เข้ามาที่ กล่องนั่นเองนะครับผมนะ อยู่ไหนนะอยู่นี่ข้างล่างนะครับนี่นะครับผมเป็นกล่องตัวนี้เลยมี skin ปืนลูกซองไฟ AK มังกร dragon ใช่หรือเปล่า AK ฟาร์มี่ dragon นะครับผมนะแล้วก็มีสกาชมพูด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ถาวรนะครับมี3วันแล้วก็1วันนั่นเองนะครับผมในส่วนสกาไททันถาวรเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็จะมาแจกอีกนะครับหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับก็อีกยาวไกลเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเติมเงินแล้วก็มาแจกโค้ดให้น้องนะครับผมคลิปเมื่อวานพี่ก็แจกไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่มาแจกอีกนะครับถ้ายอดวิว 10,000 ขึ้นไปนะครับผมช่วงนี้วิวตก <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับวิวตกถ้ายอดวิวดีพี่ก็จะมาแจกเรื่อยๆนะครับผมขอแค่มียอดวิวแบบ หลักหมื่นอ่ะเอาง่ายๆหลักหมื่นอ่ะ <laughs> โอเคนะครับ
Chegou a hora,
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์อยากได้เพชรอยากได้อะไรของฟรีๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยนะครับช่อง
solta o som.
BreeS Channel นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ